เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่ สามร้อยสี่สิบห้า พูดโน้มน้าวใจ หย่านมตั้งแต่อายุหนึ่งขวบกว่าๆถือว่าเร็วไปหน่อยมั้ง เย่ชูกล่าว ในชนบทยุคนี้โดยปกติแล้วเด็กจะกินนมจนถึงอายุสองขวบบางคนก็กินไปถึงสามขวบเพราะคนในชนบทยังไม่เปิดใจยอมรับนมผงแน่นอนว่าเป็นเพราะไม่มีปัญญาซื้อด้วย เร็วไปหน่อยนั่นแหละแต่ก็ช่วยไม่ได้เฮ่อซงจือกล่าวฉันเองก็ร้อนใจมาก ตอนกลางคืนเธอนอนหลับไหมเย่ชูชูถาม ไม่ค่อยหลับช่วงค่ำฉันนอนไม่หลับเป็นปกติอยู่แล้วเวลานอนก็ฝันด้วยฝันหลายเรื่องเลยบางครั้งก็สะดุ้งตื่นเฮ่อซงจือดูเหนื่อยล้าเล็กน้อยฉันเองก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครึ่งปีก่อนยังไม่ได้เป็นแบบนี้เลยแต่ครึ่งปีหลังกลับเป็นแบบนี้ไปแล้ว เป็นเพราะเธอคิดมากเกินไปหรือเปล่าเย่ชูชูครุ่นคิดพลางกล่าวก็เลยทำให้นอนไม่หลับ เฮ่อซงจือพยักหน้าฉันเองก็คิดมากไปหน่อยนั่นแหละฉันแค่ฉันแค่ร้อนใจฉันก็บอกไม่ถูกว่าเป็นความรู้สึกแบบไหนแค่รู้สึกไม่สบายใจไม่มีความสุข พวกเธอทะเลาะกันเหรอเย่ชูชูถามอย่างเชิง เปล่าเฮ่อซงจืบอันที่จริงหลังจากฉันแต่งงานเข้ามาก็ไม่ได้ทะเลาะกันเท่าไรหรอกเธอคงไม่รู้บ้านพวกเขามีเรื่องอะไรก็เก็บไว้หมดไม่เหมือนกับบ้านอื่นที่ทะเลาะกันยกใหญ่ทะเลาะกันเสร็จก็จบจบกันไปแต่บ้านพวกเขากลับไม่ใช่มีอะไรก็เก็บไว้ เย่ชูชูยิ้มนี่เป็นเรื่องที่เธอคิดเองมากกว่ามั้ง ใช่ถึงยังไงพวกเขาก็ไม่ยอมรับหรอกเฮ่อซงจือกล่าวตอนที่เพิ่งแต่งเข้าบ้านฉันเองก็ไม่เข้าใจหรอก แต่หลังจากมีลูกแล้วถึงค่อยๆรู้สึกเธอว่าการที่ครอบใหญ่อยู่ด้วยกันมีเหรอที่จะไม่เกิดการปะทะกันแต่บ้านของพวกเขาไม่มีเลยถึงจะมีก็ไม่พูดออกมาฉันรู้สึกได้เลยว่าเป็นเรื่องจอมปลอม เย่ชูชูกล่าวก็จริงครอบครัวอยู่ด้วยกันก็ต้องมีเรื่องเยอะอยู่แล้วตอนที่พวกเราอยู่ด้วยกันก็เป็นแบบนี้แหละ ดังนั้นเหวินเทาถึงได้แยกบ้านย้ายออกมาจริงสิบ้านของเธอก็กำลังสร้างอยู่ไม่ใช่เหรอ บ้านของเฮ่อซงจือเริ่มสร้างหลังจากการเสร็จการเก็บเกี่ยวช่วงฤดูใบไม้ร่วงแม้ว่าตอนนี้จะสร้างได้แค่คานบ้านแต่คนในหมู่บ้านก็ไม่ได้พิถีพิถันเรื่องการตกแต่งอะไรติดตั้งประตูหน้าต่างเตาและเตียงเตาก็อยู่ได้แล้ว ส่วนอย่างอื่นค่อยๆจัดระเบียบก็ได้ เฮ่อซงจือเอนตัวนอนอย่างเกียจคร้านตอนที่ยังไม่สร้างบ้านฉันก็อยากเป็นเหมือนกับเธออยากสร้างบ้านแบบเธอจัดระเบียบให้ดีๆสักหน่อยแต่ตอนนี้พอสร้างบ้านขึ้นมาแล้วฉันก็รับไม่มีอารมณ์นั้นแล้วแค่ฉันคิดว่าต้องเลี้ยงลูกเองไปทำนาทำสวนแถมยังต้องทำอาหารเลี้ยงสัตว์เลี้ยงพวกนั้นฉันก็รู้สึกหมดความสนใจแล้ว เย่ชูฉุนท่าทางของเธอจู่ๆก็นึกถึงภาวะซึมเศร้าหลังคลอดที่โจหมิ่นเคยพูดถึงตอนคุยโทรศัพท์ไม่ใช่ว่าเฮ่อซงจือเป็นโรคนี้หรอกนะ เมื่อคิดเช่นนี้ก็ยิ่งเป็นกังวลโจหมิ่นบอกว่าโรคนี้รักษาได้ยากร้ายแรงถึงขั้นไม่อยากมีชีวิตอยู่ เธออย่าคิดแบบนี้สิถึงเวลานั้นถ้าเธอต้องไปทำนาทำสวนก็เอาลูกมาให้ฉันดูให้ก็ได้เย่ชูชูกล่าวบ้านเธออยู่ห่างจากฉันไม่ไกลเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วตอนเที่ยงถ้าเธออยากจะรับกลับไปก็มารับไปถ้าไม่อยากรับก็ค่อยมารับตอนค่ำก็ได้ เฮ่อซงจือเริ่มเกิดความกระปรี้กระเปร่าขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าชูชูเธอยังต้องดูเสี่ยวไปอย่างอีกนะ ฉันอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรต้องทำอยู่แล้วดูแลเด็กเพิ่มอีกคนก็ยังไหว เฮ่อซงจือพูดด้วยความซึ้งใจชูชูเธอดีจริงๆเย่ชูชูกลอกตาใส่เธอเอาแต่มาบ่นให้ฉันฟังทุกวี่ทุกวันไม่ใช่เพราะอยากให้ฉันเลี้ยงลูกให้เหรอ เฮ่อซงจือหัวเราะเปล่าเปล่าเป็นเพราะฉันไม่มีความสุขก็เลยพูดให้ฟังเฉยๆเย่ชูกล่าวเธออย่าคิดให้มากขนาดนั้นเลยใช้ชีวิตจะคิดให้มากมายขนาดนั้นไปทำไมถ้าว่างๆก็คิดเรื่องกินเรื่องดื่มให้มากหน่อยต่อให้ที่ดินที่แบ่งออกมาสำหรับสามคนจะไม่มาก เธอก็ปลูกพืชผลที่ปลูกง่ายๆสักหน่อยเจ้าเหวินจื้อไม่ว่าจะช้าหรือเร็วเขาก็ต้องทำงานในส่วนผู้ชายอยู่ดีส่วนเธอทอนวัชพืชอะไรพวกนั้นก็ไม่ได้เปลืองแรงอะไรมากมายมีอะไรให้เป็นกังวลใจ อันที่จริงพอแยกบ้านกันแล้วพวกเธอก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันพ่อสามีแม่สามีของเธอก็ยังเป็นปู่และย่าของลูกเธอเธอเอาลูกไปหาแม่สามีของเธอมีเหรือที่อีกฝ่ายจะบอกว่าไม่ต้องการ แม่สามีฉันไม่พูดหรอกว่าไม่ต้องการแต่ลับหลังก็คงพูดว่าฉันหนีท่านไม่พ้นคงพูดว่าอายุมากขนาดนั้นแล้วยังต้องมาเลี้ยงลูกให้ฉันบลาบลาเฮ่อซงจือบ่นฉันได้ยินมาตั้งหลายครั้งแล้วแบบนั้นเรียกว่าเลี้ยงลูกให้ฉันเหรอนั่นเป็นลูกของตระกูลเจ้าของพวกเขานะ เย่ชูหมดคำพูดเธอพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะนั่นเป็นลูกของเธอกับเจ้าเหวินจื้อต่างหากละอีกอย่างคนแก่ก็พูดไปงั้นแหละเธอทำเป็นไม่ได้ยินก็สิ้นเรื่องคนแก่ๆก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้นถึงชอบพูดอะไรแบบนี้แต่แม่สามีเธอไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก แม่สามีเธอไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเฮ่อซงจือกล่าว แม่สามีของฉันดีมากเลยแต่แม่สามีของเธอก็ไม่ได้แย่นะเธอดูสิเธอได้มานั่งอยู่กับฉันนานขนาดนี้ทั้งหมดก็เป็นเพราะแม่สามีช่วยดูลูกให้แค่นี้ก็ดีแล้วต่อให้บ่นเธอสักหน่อยก็เป็นเรื่องปกติเย่ชูกล่าว เฮ่อซงจือมองเย่ชูด้วยความขุ่นเคืองฉันหวังจริงๆว่าฉันในตอนนี้จะเป็นเธอที่ได้พูดคำพูดพวกนี้ เย่ชูผลักเธอออกไปอย่างไม่สบอารมณ์เธอพูดมาตรงๆเลยก็ได้นะว่าฉันเอาแต่ยืนพูดเปล่าๆไม่ปวดหลังบ้างหรือไง เฮ่อซงจือยิ้มไม่เหมือนกันหรอก ฉันเองก็ไม่ได้คิดแบบนั้นฉันอิจฉาเธอมากจริงๆนะฉันอยากมีชีวิตแบบเธอมากเลย เธอทำได้น่ารอฤดูใบไม้ผลิปีบ้านของเธอสร้างเสร็จก็จัดระเบียบสักหน่อยก็ไม่ได้แย่ไปกว่ากันหรอกอย่าลืมสิเหวินจื้อของเธอเป็นข้าราชการนะมีเงินเดือนทุกเดือนเลยด้วยเย่ชูชูให้กำลังใจ เฮ่อซงจือกล่าวข้าราชการอะไรล่ะเขาเป็นคุณครูเอกชนต่างหากล่ะเขาเป็นข้าราชการแต่ก็เป็นครูเอกชนแต่ละเดือนได้เงินมายี่สิบกว่าหยวนยังไม่คุ้มเท่ากับเลี้ยงกระต่ายเลย เธออย่าพูดแบบนี้สิครูเป็นอาชีพที่ดีมากเลยนะเป็นครูสอนหนังสือเชียวนะเป็นคนมีความรู้ไม่เหมือนกับการเลี้ยงกระต่ายสักหน่อยเยชูกล่าวการเรียนหนังสือเป็นเรื่องที่สำคัญมากครูยิ่งสำคัญเข้าไปใหญ่ตอนนี้ทำงานเอกชนต้องมีสักวันที่ได้ย้ายไปเป็นข้าราชการอีกอย่างเงินยี่สิบกว่าหยวนก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ เฮ่อซงจือพยักหน้าฉันรู้อันที่จริงชีวิตของครอบครัวฉันก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละฉันแต่งงานเข้ามาก็ไม่ได้ถูกรังแกอะไรได้กินได้ดื่มไม่เคยขาดเหวินจื้อก็ดีกับฉันด้วยเทียบกับคนในหมู่บ้านเราที่ชอบด่าชอบทุบตีเมียฉันก็ถือว่าไม่เลวแล้วจริงๆนั่นแหละ เธอหล่นลงมาในรังแห่งโชคแล้วล่ะเย่ชูชูกล่าวพอใจในสิ่งที่มีเธอ เฮ่อซงจือยิ้มชูชูต้องขอบคุณเธอมากเลยนะถ้าไม่มีเธอสักคนฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับใคร ไม่มีฉันก็ยังมีคนอื่นเย่ชูกล่าวครั้งหน้าถ้ามาก็อุ้มลูกมาด้วยนะเอามาเล่นกับเสี่ยวไปหยาง ได้สิเฮ่อซงจือกล่าว เฮ่อซงจือนั่งคุยอีกครู่หนึ่งก็กลับไปตอนบ่ายก็กลับมากินข้าวที่บ้านจึงพูดให้เจ้าเหวินจื้อฟังว่าถ้าแยกบ้านแล้วตอนที่เธอไปทำไร่ทำสวนก็จะส่งลูกไปให้เย่ชูช่วยเลี้ยงคิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าเหวินจื้อกลับพูดว่าอย่าไปรบกวนคนอื่นเลยถึงเวลานั้นผมจะคุยกับแม่ให้เองบอกให้แม่ช่วยเลี้ยงให้อีกสักปีรออายุครบสองขวบผมจะพาลูกไปเข้าเรียน หาโรงเรียนให้พาไปได้เหรอเฮ่อซงจือประหลาดใจ ผมสอนชั้นป หนึ่ง พาลูกตัวเองไปเข้าเรียนทำไมจะไม่ได้ล่ะระหว่างนั้นจะได้สอนหนังสือลูกสาวตัวเองด้วยลูกสาวยิ่งต้องเรียนหนังสือให้ดีๆเจ้าเหวินจื้อพูดด้วยอารมณ์ความรู้สึก เรื่องนี้ของเจ้าเหวินจื้อเป็นสิ่งที่เฮ่อซงจือชอบมากที่สุดเพราะหล่อนเป็นคนชอบอ่านหนังสือแต่น่าเสียดายที่พ่อแม่ของหล่อนยืนกรานไม่ยอมให้หล่อนเรียนหนังสือต่อหลังจากจบชั้นอนุบาลบอกว่าลูกสาวเรียนหนังสือไปก็เปล่าประโยชน์ตอนนั้นหล่อนเรียนหนังสือเก่งมากจนกระทั่งตอนนี้หล่อนก็ยังเคืองพ่อกับแม่มากลูกสาวของหล่อนต้องได้เรียนหนังสือต่อไปเรื่อยๆ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ